ใหม่ๆ เราเพิ่งยังเริ่ม มีต้นไม้ มีต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โดยเฉพาะพวกออกตนญาติโยมลูกหลานที่มาถือศีล เพื่อ ต่ออายุให้หลวงพ่อว่างั้นฮะ ที่มาชุดขาวๆ ปฏิบัติธรรมให้ถือศีลนะ ถ้าเจ้าภาพมาทันมาผู้ที่รับ ก็ต้องคอยต่อไปอีก ที่มาแล้วเจ้าภาพมาแล้วผู้รับก็มาแล้วก็ ค่อยๆทยอยออกไป ไหนล่ะเจ้าภาพเอากระดิ่ง หลวงปู่ให้แต่กระดิ่ง